สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ
จงลี่เหลินตามหลังเสือดาวอยู่เพียงครั้งเดียว แววตาดุร้ายของเขาเจาะทะลุจิตวิญญาณของทั้งฮวยเฮาและหวังชิวเอ๋อ ส่วนจักรพรรดิเสือดาวเงาหมอก ก็ปรากฏตัวอยู่ด้านหลังเขา แม้จะเป็นวิญญาณสัตว์ แต่ร่างสีน้ำตาลของมันก็แผ่แรงกดดันมหาศาลออกมาอย่างต่อเนื่อง หนีหรือ ทำไมต้องหนีกันอีก คิดว่าด้วยความเร็วของเจ้า จะหนีจักรพรรดิเสือดาวเงาหมอกได้งั้นหรือ เดิมทีข้าคิดว่าพวกเราเสียหายหนักมาก แต่ตอนนี้ข้าเปลี่ยนใจแล้ว กระดูกวิญญาณกรงเล็บทองทมิฬดีมาก กระดูกวิญญาณกรงเล็บนั้นเป็นของข้า พวกเจ้ามีพลังมากตั้งแต่เด็ก อัตลักษณ์ และประสบการณ์ของพวกเจ้าไม่ธรรมดาเลย ช่างน่าเสียดาย เพราะตอนนี้จะเป็นวันตายของพวกเจ้า ข้าจะทรมานพวกเจ้าทั้งคู่ ฟังเสียงร้องโหยหวนของพวกเจ้าทั้งคู่เป็นเวลา7 วัน ก่อนจะปล่อยให้พวกเจ้าต้องตาย เพื่อชดใช้สิ่งที่ข้าสูญเสียไป จงลี่เหลินกลับมาจากกายแท้วิญญาณยุทธขณะพูด เขาเผชิญหน้ากับวิญญาจารย์หนุ่มสาวแค่สองคน และเขาไม่เชื่อว่าจะต้องใช้ กายแท้วิญญาณยุทธของตัวเอง เพื่อต่อสู้ด้วย หัวอีเฮาและหวังชิวเอ๋อได้ตายไปแล้วในสายตาของเขา ดวงตาของหัวอีเฮาเป็นประกาย ขณะสูดลมหายใจลึกๆ เขาก็รู้ว่านี่อาจเป็นการต่อสู้ที่ยากที่สุดในชีวิตของเขา หรืออาจจะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายด้วยซ้ำ ความตั้งใจในการต่อสู้ของเขาไม่ได้ลดลงเลย แม้แต่น้อย เมื่อต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งเช่นนี้ แต่มันกลับเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ และเขาก็รู้สึกแข็งแกร่งขึ้น เมื่อคู่ต่อสู้ของเขาแข็งแกร่งขึ้น นี่เป็นความลึกลับของการสืบเชื้อสายของจักรพรรดิ ชานแสงสีทองค่อยๆส่องประกายบนร่างของเขา และเขาก็จับมือของหวังชิวเอ๋อไว้ขณะที่ส่งพลังวิญญาณของเขาไปยังร่างของนางโดยไม่รู้ตัว หวังชิวเอ๋ออุทานเบาๆ หัวอีเฮาก็ตกตะลึงไปชั่วขณะ และเขาก็ขัดจังหวะกระบวนการ ข้ากำลังทำอะไรอยู่ นางคือหวังชิวเอ๋อไม่ใช่หวังตงเอ๋อ นางไม่มีทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธกับข้า อย่างไรก็ตาม ในขณะที่เขาถอนพลังวิญญาณของเขาออกมา แรงดึงดูดที่รุนแรงก็เกิดขึ้นในร่างกายของเขา และกระแสพลังวิญญาณอันทรงพลังที่เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งก็ไหลลงสู่ร่างกายของเขาอย่างรวดเร็ว แสงสีทองเข้มข้นปะทุออกมาจากร่างของทั้งคู่ทันที ดวงตาของฮั่วอีเฮาเริ่มห่อเหี่ยว เขาคงจะตะโกนออกมาเสียงดังแล้ว หากไม่ใช่ศัตรูที่ทรงพลัง เป็นไปไม่ได้ ใช่แล้ว พลังวิญญาณของเขาได้หลอมรวมกับพลังวิญญาณของหวังชิวเอ๋อผ่านการเชื่อมต่อในพริบตานั้น การหลอมรวมนี้เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อน เขาจะไม่แปลกใจมากนัก ถ้าเขาผสานกับพลังวิญญาณของหวังชิวเอ๋อเพื่อสร้างพลังอย่างพลังเฮ้าตงที่เขามีร่วมกับหวังตงเอ๋อ แต่สิ่งที่เขาสงสัยก็คือ หวังชิวเอ๋อเกี่ยวข้องกับหวังตงเอ๋อทางสายเลือดหรือไม่ แต่การหลอมรวมพลังวิญญาณของพวกเขานั้นไม่มีอะไรพิเศษเลย สิ่งแรกที่หลอมรวมกันเมื่อสัมผัสกับพลังวิญญาณ ไม่ใช่พลังวิญญาณของตัวเอง แต่เป็นพลังวิญญาณที่มีอยู่ในพลังจิตวิญญาณของตน พลังจิตวิญญาณของพวกเขาล้อมรวมกัน จนหวยเฮารู้สึกราวกับว่า นั่นคือหวังชิวเอ๋อ และในเสี้ยวพริบตานั้น หวังชิวเอ๋อก็กลายเป็นตัวเขาเอง พลังวิญญาณนำทางให้ พลังจิตวิญญาณของหวยเฮาล้อมรวมกับพลังจิตวิญญาณของหวังชิวเอ๋อในขณะที่เขารู้สึกสับสนอยู่ชั่วขณะนั้น และพวกเขาก็ดำเนินการเสร็จสิ้นกระบวนการที่น่าจะใช้เวลานานกว่าจะเสร็จสิ้น หวยเฮามั่นใจว่าการผสานวิญญาณยุทธของเขากับหวังชิวเอ๋อนั้นเข้ากันได้100%การเชื่อมต่อครั้งนี้ทำให้ร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้น ชั้นของเกล็ดมังกรสีทองปรากฏขึ้นบนร่างของหวยเฮาหลังจากการเชื่อมต่อวิญญาณยุทธของทั้งสอง ซึ่งมันแตกต่างจากการหลอมรวมวิญญาณยุทธของเขากับวังตงเอ๋อเขารู้สึกได้ถึงความแข็งแกร่งของเขากำลังเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ และแม้แต่พลังจิตวิญญาณของเขาก็รู้สึกแบบเดียวกัน หวังชิวเอ๋อดูเหมือนจะหลอมรวมกับเขาอย่างสมบูรณ์ หวังชิวเอ๋อนั้นสงบกว่ามาก เมื่อเทียบกับความประหลาดใจของฮวยเฮานางจับมือของฮวยเฮาไว้แน่น แล้วนางก็ยกหอกมังกรขึ้นมาด้วยมือซ้าย ซึ่งส่องแสงสีทองออกมา และพุ่งตรงไปยังจงลี่เหลิน จงลี่เหลินรู้สึกแปลกใจไม่แพ้กัน เมื่อเขาเห็นวิญญาณยุทธของพวกเขาล้อมรวมกัน และการแสดงออกของเขาก็ดูเคร่งขรึมขึ้น กว่าเดิมเล็กน้อย เขาไม่เคยเห็นฮวยเฮาปล่อยวงแหวนวิญญาณออกมา แต่จากพลังวิญญาณของเขา เขาสามารถบอกได้ว่าฮวยเฮาเป็นแค่ ราชาวิญญาณ5วงแหวน ส่วนหวังชิวเอ๋อมีเพียง6วงแหวน แต่จังหวะที่มือทั้งสองประสานกัน จงลี่เหลินกลับรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ รัศมีในร่างกายของพวกเขาเริ่มพุ่งสูงขึ้น แสงสีทองเจิดจ้าที่ส่องสว่างออกมาจากร่างกายของพวกเขา ก็แฝงไปด้วยเสียงคำรามของมังกรจางๆ ณ จุดนี้ ดวงตาของหวังชิวเอ๋อได้กลายเป็นสีทองทั้งหมด ดวงตาของหวยเฮาไม่ได้เป็นสีทอง แต่ดวงตาของเขาได้กลายเป็นสีน้ำเงินเข้ม เป็นสีที่เต็มไปด้วยความน่าขนลุก กลิ่นอายนี้จะเป็นของคนสองคนที่มีวงแหวนวิญญาณเพียง 5-6 วงได้อย่างไร การเปลี่ยนแปลงของพลังวิญญาณของพวกเขาใกล้เคียงกับมหาปราชญ์วิญญาณที่มีวงแหวนวิญญาณ7วงแล้ว หัวอีเฮาสงบสติอารมณ์ลงอย่างรวดเร็วหลังจากตกใจอยู่ชั่วขณะ เขามีประสบการณ์ด้านการหลอมรวมวิญญาณยุทธมาอย่างโชกโชน และวิเคราะห์จุดแข็งและจุดอ่อนของการหลอมรวมวิญญาณยุทธอย่างรวดเร็ว เมื่อเทียบกับการหลอมรวมวิญญาณยุทธของเขากับวังตงเอ๋อการหลอมรวมของเขาในปัจจุบันได้ขยายกันและกันอย่างมากในแง่ของความแข็งแกร่งและพลังวิญญาณจนถึงจุดที่มันเกินกว่าการเชื่อมต่อของเขากับวังตงเอ๋อผ่านพลังเฮาตงอย่างไรก็ตามเขาไม่รู้ว่าทักษะการผสานวิญญาณยุทธประเภทใดที่เขาจะสร้างขึ้นพร้อมกับวังชิวเอ๋อแต่มันมีเพียงสองทักษะ เขายังมั่นใจว่าทักษะการผสานวิญญาณยุทธเหล่านี้จะเป็นการโจมตีอย่างแน่นอนเขามีทักษะการผสานวิญญาณยุทธ4ทักษะกับวังตงเอ๋อและนั้นถือว่าหลากหลายมาก หัวอีเฮากำลังวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียแต่ก็ไม่อาจมั่นใจได้มากนักแต่ก็มั่นใจว่าการหลอมรวมของเขากับวังตงเอ๋อนั้นยังห่างไกลจากการหลอมรวมของเขา กับหวังชิวเอ๋ออยู่มากนี่เป็นเรื่องแปลกที่น่าประหลาดใจมาก ความมั่นใจในการเอาตัวรอดของเขาเพิ่มขึ้นมากหลังจากการหลอมรวมวิญญาณยุทธครั้งนี้เนื่องจากจงลี่เหลินได้สูญเสียวิญญาณสัตว์ไปมากมายในการต่อสู้ครั้งก่อน จงลี่เหลินคำรามเสียงเย็นก่อนจะยกคาถาขึ้นฟ้า วิญญาณสัตว์จำนวนมากพุ่งทะยานออกมา มุ่งหน้าไปอย่างห้วยเฮาและวังชิวเออทันที ส่วนจักรพรรดิเสือดาวเงาหมอกของเขาก็หายไปอย่างไร้เสียงในอากาศหรือพูดให้ถูกก็คือมันหายไปในกลุ่มวิญญาณสัตว์เหล่านั้น หวยเฮายกมือขวาขึ้น และดาบยาวสีน้ำเงินเข้มก็ปรากฏขึ้นในฝ่ามือของเขา
ดาบจักรพรรดินีหิมะในฤดูใบไม้ร่วง
เดิมทีเขาต้องปรับพลังวิญญาณ และรอสักพักหลังจากปลดปล่อย ดาบจักรพรรดินีของเขาออกไปหนึ่งกระบวนท่า การหลอมรวมวิญญาณยุทธของเขากับวังชิวเอ๋อทำให้เขาเกือบทำให้ดาบจักรพรรดินีของเขาแข็งแกร่ง
จนถึงจุดที่มันแทบจะเป็นวัตถุประหลาด
ดวงตาทั้งสามของห้วยเฮาเปล่งแสงออกมาพร้อมกันแสงแห่งโชคชะตาของเขารู้สึกราวกับว่ามันกำลังดูดซับแสงทั้งหมดรอบตัว
และทักษะจิตจู่โจมสีม่วงทองของเขา
ก็โจมตีใส่จงลี่เหลินแทบจะพร้อมกัน จงลี่เหลินระวังดวงตาแนวตั้งบนศีรษะของห้วยเฮาดังนั้นเขาจึงเตรียมพร้อมที่จะป้องกันตัวเองจากมันมาโดยตลอดร่างกายของเขาเปลี่ยนเป็นหมอกสีเทาเมื่อลำแสงทั้งสามปรากฏขึ้นในขณะที่เขาปลดปล่อยกายแท้วิญญาณยุทธของเขาอีกครั้งอย่างไรก็ตามเขาไม่เข้าใจความสามารถของห้วยเฮาเลย การแปลงเป็นหมอกของเขาทำให้การโจมตีปกติของเขาอ่อนแอลงอย่างมาก แต่การโจมตีปกติของฮั่วอี้เฮ่านั้น ไม่ใช่การโจมตีปกติเลย หมอกของจงลี่เหลินนั้นน่ากลัว แต่มันก็ป้องกันการโจมตีทางกายภาพได้ และสามารถปกป้องเขาจากการโจมตีด้วยพลังวิญญาณได้มากที่สุด อย่างไรก็ตาม ไม่มีทางที่เขาจะสามารถป้องกันตัวเอง จากการโจมตีทางจิตวิญญาณได้ แสงแห่งโชคชะตาพุ่งมาถึงตัวเขาเป็นคนแรก และมันทำให้หมอกสีเทาของเขาเปลี่ยนเป็นสีทองในทันที กายแท้วิญญาณยุทธของเขาแข็งทื่อไปในทันที เขาไม่รู้สึกว่าตัวเองถูกโจมตีเลยสักนิด แต่ความไม่มั่นคง และความไม่สบายใจก็ปรากฏขึ้นในใจของเขา จิตจู่โจมทั้งสองสายมาในทันทีหลังจากนั้น พลังวิญญาณของฮั่วอี้เฮ่าคือ ความสามารถที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา การหลอมรวมวิญญาณยุทธกับหวังชิวเอ๋อในตอนนี้ การขยายพลังวิญญาณทำให้พลังจิตวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้นอีกขั้น ลำแสงสีม่วงทองสองสายนั้น แทบจะจับต้องได้ จงลี่เหลินมึนงงไปชั่วขณะ เมื่อเขาถูกแสงแห่งโชคชะตาพุ่งใส่ และโชคร้ายของเขาก็ได้ผลทันที เขารู้สึกราวกับว่าค้อนขนาดมหึมาสองอัน ได้กระแทกกับส่วนลึกที่สุดของจิตวิญญาณของเขา ในขณะที่เขาอยู่ในสภาพที่อ่อนแอที่สุด จากนั้นเขาก็ปล่อยเสียงคำรามออกมา และถูกกระแทกออกจากกายแท้วิญญาณยุทธทันที จากนั้นเขาก็เปลี่ยนกลับเป็นร่างมนุษย์ และทรุดตัวลงกับพื้น ขณะที่จิตใจของเขาว่างเปล่าไปชั่วขณะ จิตวิญญาณของจงลี่เหลินตกใจอย่างรุนแรง และนั่นหมายความว่าการควบคุมวิญญาณสัตว์ของเขาถูกขัดขวาง วิญญาณสัตว์ที่พุ่งไปหาฮั่วอี้เฮ่าและหวังชิวเอ๋อเริ่มกระจัดกระจายและวุ่นวาย ฮั่วอี้เฮ่ารู้ดีว่า นี่เป็นการต่อสู้เพื่อหนีความตาย ดังนั้นเขาจึงไม่คิดยั้งมือ ดวงตาแนวตั้งบนหน้าผากของเขาส่องประกาย ก่อนที่แสงจะลดลง วิญญาณสัตว์ที่อยู่ตรงหน้าพวกเขา โต้ตอบกับแสงนี้เมื่อมันปรากฏตัว และทุกตัวก็หายไป กลิ่นอายเจิดจ้ามาก จนทุกอย่างรอบตัวมันมืดลงชั่วขณะ มันเป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจ แสงสีทองเข้ม ถูกล้อมรอบด้วยแสงดาวสีม่วง และมันสว่างวาบเพียงครั้งเดียว ก่อนที่จงลี่เหลินจะร้องโหยหวนอย่างเจ็บปวด มันเป็นวิญญาณสัตว์ตัวหนึ่ง และเขาเคยตกใจมาก่อน เขาโค้งศีรษะไปด้านหลัง และวางมือบนกะโหลกด้วยความเจ็บปวด ใช่แล้ว ฮั่วอี้เฮ่าเชื่อมโยง จิตจู่โจมครั้งที่สองกับทักษะจิตจู่โจมครั้งแรกของเขา อย่างไรก็ตาม สิ่งนี้แตกต่างจากครั้งแรก เนื่องจากการโจมตีครั้งที่สองของเขานั้น มาจากดวงตาแห่งโชคชะตา เขาได้รับการเสริมพลังวิญญาณจากการหลอมรวมวิญญาณยุทธกับหวังชิวเอ๋อและหวยเฮาก็ได้ปลดปล่อย พลังจิตวิญญาณที่เกินขีดจำกัดของเขาออกมาอย่างรวดเร็ว ดวงตาแห่งโชคชะตา ปิดตัวเอง หลังจากมันโจมตีเสร็จ ในขณะที่ใบหน้าของหัวอีเฮาก็ซีดลง อย่างน่ากลัว เขาใช้จิตจู่โจมสองครั้งติดต่อกัน และด้วยความรุนแรงดังกล่าว มันทำให้เกิดผลสะท้อนกลับ เชิงลบอย่างรุนแรง ต่อจิตสมุทรของเขา อย่างไรก็ตาม ความจริงพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า วิธีการของเขาได้ผล จงลี่เหลินรับการโจมตีจาก จิตจู่โจมครั้งที่สองทำให้เขาไม่สามารถควบคุม วิญญาณสัตว์ของเขาได้อีกต่อไป จากนั้นวิญญาณสัตว์ที่ลุมล้อมเขาอยู่ ก็เริ่มไม่เป็นระเบียบ และไม่มีจุดหมายในทันที พวกมันกระจัดกระจายไปทุกทิศทางทำให้บรรเทาแรงกดดันต่อฮั่วอี้เฮาและหวังชิวเอ๋อได้มาก หอกมังกรทองของหวังชิวเอ๋อเวียงออกไป และเปล่งแสงสีทองไร้สิ้นสุด ขณะที่วิญญาณสัตว์ทุกดวง ถูกบังคับให้ถอยหลัง หอกมังกรทองของนางปลดปล่อยแสงหอกที่ยาวเกือบ1 เมตร เพราะการหลอมรวมวิญญาณยุทธและความรู้สึกราวกับว่านางเป็นตัวแทนของพลังแห่งความยุติธรรมที่แข็งแกร่ง จนไม่มีสิ่งมีชีวิตใดกล้าเข้าใกล้ จักรพรรดิเสือดาวเงาหมอกถ่วงเวลาเพื่อสุ่มโจมตีนางจากความมืด แต่มันก็ถูกขับไล่ และครั้งนี้ทั้งสองก็ถอยหลังไปเพียงไม่กี่ก้าว หวยเฮากระชับดาบจักรพรรดินีของเขาออกมา เขาสนับสนุนหวังชิวเอ๋อด้วยแสงดาบที่ส่องประกายออกมาเป็นชุดๆ และเริ่มสวดคาถาที่ยากจะแยกแยะ ก่อนที่คลื่นพลังวิญญาณแปลกๆ จะเริ่มกระเพื่อมออกมาจากร่างกายของเขา หวังชิวเอ๋อยังคงฟาดฟันออกไปด้วยหอกมังกรทอง ในขณะที่หันมาเขา ดวงตาของนางเต็มไปด้วยความประหลาดใจ นางรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าคลื่นพลังวิญญาณของหัวอีเฮานั้นน่ากลัวมาก และแข็งแกร่งมากจนดูเหมือนจะสะท้อนกับจิตวิญญาณของนาง แสงสีน้ำเงินเข้มลดลง และดาบจักรพรรดินีก็หายไป ในเวลาเดียวกัน ในขณะที่ดวงตาของเขาถูกแทนที่ด้วยสีเทา มันเป็นสีที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่า แต่สีเทานี้ส่องประกายเพียงครั้งเดียว และหายไปก่อนที่ดวงตาของเขาจะเปล่งประกาย และเปลี่ยนเป็นสีขาว นี่เป็นสีที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายศักดิ์สิทธิ์ และคาถาของเขาก็เร่งรีบมากขึ้น วิญญาณสัตว์ที่ไม่เป็นระเบียบอยู่แล้ว บนท้องฟ้าค่อยๆช้าลง เมื่อได้ยินเสียงสวดคาถานี้ และทุกตัวก็หันไปมองเขา ดวงตาของวิญญาณสัตว์ทุกคู่ไม่ได้ดูบ้าคลั่งหรือดุร้ายอีกต่อไป แต่กลับเต็มไปด้วยความยินดี อย่างสุดจะพรรณนา ซึ่งรวมถึง จักรพรรดิเสือดาวเงาหมอก ซึ่งช้าลงและไม่โจมตีอีกต่อไป แตกต่างจากวิญญาณสัตว์ตัวอื่นๆ ที่ยังคงมีเจตจำนงเดิมอยู่บ้าง ดวงตาของมันเปล่งประกายด้วยความไม่มั่นใจ และสงสัย หวังชิวเอ๋อไม่รู้ว่าหวยเฮากำลังทำอะไร แต่นางบอกได้เลยว่านี่เป็นประโยชน์ต่อพวกเขา ในขณะนี้เอง จงลี่เหลินก็ฟื้นตัวขึ้นมาแล้ว จิตจู่โจมสองครั้งติดต่อกัน และความโชคร้ายที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเขา ได้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรง เลือดไหลออกมาจากดวงตา จมูก ปาก และหูของเขา บาดแผลในระดับจิตวิญญาณนั้นน่ากลัวกว่าบาดแผลทางกายภาพมาก และจงลี่เหลินก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่า เด็กอย่างหวยเฮาจะมีพลังที่น่าทึ่งเช่นนี้ เขาเฝ้าระวังตัวมาโดยตลอด แต่เขาก็ยังถูกโจมตีอยู่ดี ตอนนี้เขาฟื้นตัวแล้ว และรู้สึกได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขาเหลือบมองไปที่หวยเฮาในขณะที่ร่างของเขาเป็นประกายด้วยแสงสีเทา นี่เป็นเกราะป้องกันทางจิตวิญญาณประเภทหนึ่ง และมักใช้เวลาจับวิญญาณสัตว์เพื่อป้องกันความฟั่นเฟือน แต่เขาก็ยังเปิดใช้งานมันในขณะนี้ ดวงตาของจงลี่เหลินสบกับดวงตาสีขาวของหวยเฮา จู่ๆเขาก็รู้สึกว่า จิตจู่โจม จิตวิญญาณสั่นสะท้าน ความรู้สึกชั่วร้ายรุนแรงผุดขึ้นในใจ เขายกไม้เท้าในมือขึ้นทันทีโดยไม่รู้ตัว และอาศัยประสาทสัมผัสอันทรงพลังของเขา เพื่อดึงวิญญาณสัตว์ทั้งหมดที่เขาปล่อยออกมา ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ บางทีเขาอาจได้รับผลกระทบจากความโชคร้าย แต่เขาช้าไปชั่วขณะหนึ่ง วงกลมแสงสีขาวบริสุทธิ์กระเพื่อมจากศีรษะของหวยเฮาสามารถได้ยินเสียงก้องแปลกๆ จากวิญญาณสัตว์ทุกที่ที่แสงนี้ไปถึง แสงสีขาวส่องผ่านร่างกายของพวกมัน แต่ก็ไม่ได้ทำร้ายพวกมันเลย วิญญาณสัตว์เหล่านี้เดิมมีสีเลือด แต่พวกมันเปลี่ยนเป็นสีขาวอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะซีดและสลายไปในอากาศ ใบหน้าของฮวยเฮาซีดขาว ราวกับกระดาษในตอนนี้ เขาสะดุดถอยหลัง และคงจะล้มลงกับพื้น ถ้าหวังชิวเอ๋อไม่ได้จับเขาไว้ วิญญาณสัตว์เพียงดวงเดียวที่ไม่ได้รับการชำระล้าง จากแสงสีขาวคือ จักรพรรดิเสือดาวเงาหมอกของจงลี่เหลิน อย่างไรก็ตาม จักรพรรดิเสือดาวเงาหมอก กลับปล่อยหมอกสีน้ำตาลออกมาจำนวนมาก แสงสีขาวส่องกระทบตัวมัน มันกรีดร้องเจ็บปวด และถูกดึงกลับไปที่คทาของจงลี่เหลิน จงลี่เหลินร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด และกระอักเลือดออกมาเป็นกองใหญ่ ในดวงตาของเขาปรากฏเพียงความหวาดกลัว ขณะจ้องมองไปยังห้วยเฮา ราวกับว่าเขากำลังจ้องมองปีศาจร้าย หัวไอเฮาอยู่ในสภาพอ่อนแอ จนไม่สามารถพูดได้อีกต่อไป สิ่งที่เขาปลดปล่อยออกมาคือ แสงแห่งการชำระล้าง ที่เขาได้รับสืบทอดมาจากศาสตร์แห่งความตายของอีไลเคอร์ซือ การโจมตีสองครั้งก่อนหน้านี้มีไว้เพื่อให้เวลาเขา และแสงแห่งโชคชะตาก็คือ การสาปแช่งคู่ต่อสู้ด้วยโชคร้าย ซึ่งเทียบเท่ากับการมอบโชคดีให้กับตัวเอง ถ้าหากสัตว์ร้ายพวกนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของจงลี่เหลิน แสงแห่งโชคชะตาของเขาก็คงจะไม่ได้ผล แต่สุดท้ายช่องว่างระหว่าง พลังวิญญาณของพวกเขาก็ยังคงมีอยู่มาก และหวยเฮาก็ยังคงเสียเปรียบ แม้แต่ในแง่ของพลังวิญญาณ เขาประสบความสำเร็จด้วยอาศัยข้อเท็จจริงที่ว่า คู่ต่อสู้ของเขาไม่เข้าใจความสามารถของเขาจริงๆ และเขาใช้ความพยายามเกินมาตรฐานปกติของเขา เขาอาศัยพลังจิตวิญญาณที่เพิ่มขึ้น จากการหลอมรวมกับวังชิวเอ๋อ เพื่อชำระล้างวิญญาณสัตว์ส่วนใหญ่ของจงลี่เหลิน มีวิญญาณสัตว์หมื่นปีหลายดวง ในกลุ่มนั้น หากเขาไม่ประสบความสำเร็จ คงไม่มีทางที่เขาหรือวังชิวเอ๋อจะสามารถป้องกันตัวเอง จากการโจมตีที่น่ากลัวของวิญญาณสัตว์จำนวนมากได้ การตัดสินใจของแสงแห่งโชคชะตา ช่วยเขาอีกครั้งหนึ่ง จงลี่เหลินตกตะลึง จนยืนนิ่งไม่ไหวติง ข้าไม่ใช่วิญญาจารย์ชั่วร้าย แต่ข้าถูกส่งมาจากสวรรค์ ให้มาจัดการกับวิญญาจารย์ชั่วร้ายอย่างเจ้า หัวอีห้าวฝืนควบคุมตัวเอง และพยายามอย่างเต็มที่เพื่อรักษาสมดุลของพลังวิญญาณ ที่หวังชิวเอ๋อส่งมาให้ เขาไม่สามารถแสดงจุดอ่อนใด ๆ ได้เลย ในตอนนี้ หวังชิวเอ๋อยกหอกมังกรทองขึ้นสูงในอากาศ หัวหอกระเบิดด้วยแสงสีทอง และวงแหวนวิญญาณทั้งหกของนาง ก็เปล่งประกายสลับกัน แสงสีทองบนร่างทั้งสอง ก็เข้มข้นขึ้น นางหันหลังและเอนตัวในอ้อมกอดของหัวอีเฮาฉากที่น่าอัศจรรย์ปรากฏขึ้น แสงแปลกๆเริ่มบิดเบี้ยว ขณะที่ร่างของพวกเขาถูกฉาบเข้าด้วยกัน และทุกสิ่งทุกอย่างภายในรัศมี100 เมตรรอบตัว ก็กลายเป็นสีทอง ในขณะที่ดวงตาสีทองขนาดมหึมา ตั้งตระหง่านอยู่กลางอากาศ ร่างของหัวอีเฮาดูเหมือนจะสลาย กลายเป็นลำแสงสีทองนับล้านสาย ที่กวาดไปยังร่างของวังชิวเอ๋อลำแสงทุกอันทิ้งร่องรอยที่งดงาม และมีสีสันไว้บนร่างของวังชิวเอ๋อในขณะที่ชุดเกราะก็ค่อยๆปรากฏขึ้นบนร่างของวังชิวเอ๋อในทุกที่ที่พวกมันผ่านไป แผ่นอกปรากฏขึ้นก่อน อักขระน้ำแข็งเรืองแสงส่องประกาย บนหน้าอกของนาง และแผ่กระจายไปทั่วร่าง สิ่งที่แปลกไปกว่านั้นก็คือ ดวงตาแนวตั้งปรากฏขึ้นบนหน้าผากของวังชิวเอ๋อ ดวงตานั้นคือ ดวงตาแห่งโชคชะตา ดวงตานั้นคล้ายกับดวงตาของหวยเฮา ดวงตานั้นเปล่งประกายด้วยแสงสีทอง และหากสังเกตอย่างละเอียด จะสามารถบอกได้เลยว่า ดวงตาที่ส่องประกายสีทองนี้เป็นของหวยเฮา เกราะน้ำแข็งที่มีลวดลาย ผนึกน้ำแข็งปกคลุมไปทั่วร่างของหวังชิวเอ๋อและรัศมีของนางก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เสียงคำรามของมังกรดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ราวกับภาพของมังกรทอง เริ่มหมุนวนรอบตัวนาง จักรพรรดินีแมงป่องหยกน้ำแข็ง ประทับอยู่บนหลังของนาง และภาพนี้ก็เหมือนกับรอยสักที่มักจะปรากฏอยู่บนร่างของห้วยเฮาซึ่งมีหางของแมงป่องยาวไปถึงสะโพกของนาง หวังชิวเออเหมือนเทพธิดาแห่งสงคราม และเล็งหอกมังกรไปด้านหน้า ดวงตาสีทองขนาดมหึมาลอยอยู่กลางอากาศ ทอแสงสีทองลงมา ร่างของหวังชิวเอ๋อขยายใหญ่ขึ้น ประมาณ3 ใน 10 ส่วน ภายใต้แสงสีทองนั้น ในขณะที่มังกรทองที่หมุนรอบตัวนาง กลายเป็นวัตถุ หวังชิวเอ๋อใช้เท้าแตะพื้น พร้อมกับเสียงคำรามของมังกร ทิ้งภาพติดตาไว้เบื้องหลัง ขณะที่นางพุ่งไปหาจงลี่เหลิน หอกมังกรทองของนางได้แทงออกไป ท่ามกลางเสียงคำรามของมังกร ที่ทำให้หูหนวก แสงสีทองได้หายไปอย่างกระทันหัน และปลายหอกมังกรทอง ก็ได้กลายเป็นสีทองดำซึ่งงดงามและโปร่งแสง จากนั้นหอกก็ได้แยกออกมา ราวกับสายน้ำและตรงไปยังตรงกลางของจงลี่เหลินในพริบตา มีเพียงความคิดเดียวในหัวใจของจงลี่เหลินในขณะนี้ หลังจากที่เขาประสบกับความสูญเสียครั้งใหญ่ และผลกระทบทางจิตใจจากแสงแห่งการชำระล้าง เด็กสองคนนี้มาที่นี่เพื่อทำลายทุกสิ่งที่เขามีสำหรับเขา แสงแห่งการชำระล้างเปรียบเสมือนหายนะ นอกจากนี้เขายังมีแสงแห่งโชคชะตาที่นำพาความโชคร้ายมาให้เขา จากนั้นก็มีทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธที่ดูน่าเกรงขาม ทั้งหมดนี้ทำให้หัวใจของจงลี่เหลินเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แม้กระทั่งวิญญาจารย์ชั่วร้ายก็ยังกลัวความตาย เขาสูญเสียวิญญาณสัตว์ไปมากมายในการทดสอบครั้งนี้ และความแข็งแกร่งของเขาก็ลดลงอย่างมาก เขาไม่กล้าใช้กำลังบังคับหวังชิวเอ๋ออีก จงลี่เหลินเปลี่ยนร่างเป็นก้อนหมอกในพริบตา และพุ่งออกไปไกลด้วยความเร็วดุจสายฟ้า ขณะปลดปล่อยกายแท้วิญญาณยุทธเขาเร็วมากในร่างหมอกนี้ แสงสีทองกุหลาบค่อยๆจางหายไป และชุดเกราะบนร่างของวังชิวเอ๋อค่อยๆพังทลายลง และกลายเป็นลำแสงสายหนึ่ง พื้นที่รอบตัวนางเริ่มบิดเบี้ยว ขณะที่ลำแสงเหล่านี้ก็กลับกลายเป็นเส้นแสงของหัวอีเฮาอีกครั้ง หัวอีเฮาตัวสั่นเมื่อเขาปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง และเริ่มล้มลง หวังชิวเอ๋อรีบไปพยุงตัวเขา และกระซิบว่า เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง จงลี่เหลินนั้นรู้สึกหวาดกลัว แต่ความจริงก็คือตอนนี้หัวอีเฮานั้นอ่อนแอมาก และใช้พลังจิตวิญญาณของตัวเองมากเกินไป เขานั้นแทบจะแข่งกับเวลา ด้วยการใช้จิตจู่โจมไปถึง3ครั้ง สำหรับเขาแล้ว การใช้พลังจิตวิญญาณนั้นไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาคือเขาใช้มันได้รวดเร็วแค่ไหนต่างหาก ปัญหาคือการใช้พลังจิตวิญญาณของเขา3ครั้งติดต่อกัน นั้นรวดเร็วมากเกินไป จนถึงจุดที่แตกร้าวปรากฏขึ้น ซึ่งมันเป็นผลทำให้จิตวิญญาณของหัวอีเฮานั้น ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง เขาได้เสริมความสามารถของหวังชิวเอ๋อไปมาก ตอนที่เปลี่ยนเป็นชุดเกราะนั้น และไม่ต้องสงสัยเลยว่า นี่เป็นทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธที่พวกเขายังไม่ได้ตั้งชื่อ อย่างไรก็ตาม พวกเขาจะสามารถเผชิญหน้ากับวิญญาณพรหมยุทธ์8วงแหวน โดยทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธนี้ได้หรือไม่ คำตอบก็คือ ไม่ ตอนนี้หัวอีเฮายังอ่อนแอเกินไป และการขยายของทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธของพวกเขาก็ไม่ได้ทรงพลังเท่าที่เห็นภายนอก หวังชิวเอ๋อมีส่วนช่วยส่วนใหญ่ นอกจากนี้พวกเขายังตระหนักว่าพลังวิญญาณของพวกเขาถูกใช้ไปในอัตราที่น่าตกใจ เมื่อพวกเขาปลดปล่อย ทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธ การเปลี่ยนแปลงและการโจมตีเพียงครั้งเดียวนั้น ได้ใช้พลังวิญญาณไปประมาณ 30% นี่หมายความว่าพวกเขาสามารถใช้ทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธนี้ได้เพียง3ครั้ง และพวกมันจะกลับมาเป็นปกติหลังจากการโจมตี3ครั้ง จงลี่เหลินไม่มีวิญญาณยุทธ จงลี่เหลินไม่มีวิญญาณสัตว์ของเขาคอยช่วยเหลือ แต่เขาอาจถูกโจมตีได้3ครั้งด้วยการฝึกฝนของเขา หัวอีเฮาและหวังชิวเอ๋อทำให้เขาประหลาดใจมากเกินไป การประเมินตามไปตั้งแต่แรก ก็กลายเป็นการประเมินสูงเกินไปในที่สุด และเขาก็ปล่อยให้โอกาสที่จะฆ่าพวกเขาหลุดลอยไป ข้าไม่เป็นไร ออกไปจากที่นี่กันเถอะ หวยเฮาพูดเบาๆ พลางหลับตา เขาไม่รู้ว่าจงลี่เหลินจะคิดอะไร และกลับมาที่นี่หรือเปล่า ดังนั้นการออกจากที่นี่เป็นสิ่งที่พวกเขาต้องทำ ได้เลย หวังชิวเอ๋อยอมรับ นางแบกตัวหวยเฮาและเร่งฝีเท้าให้ไกลขึ้น ขณะที่เดินไปในทิศทางหนึ่ง สิ่งที่ทำให้หวยเฮาอารมณ์เสียก็คือ เขาเป็นผู้ชาย แต่หวังชิวเอ๋อกลับแบกเขาไว้บนไหล่ หญิงสาวคนนี้แข็งแกร่งเกินไป จนถึงจุดที่เขารู้สึกเบาราวกับขนนก การเดินทางไม่ได้วุ่นวายมากนัก และหวยเฮาก็ค่อยๆฟื้นตัว แต่เขาก็ยังรู้สึกไม่ดีอยู่ด้านใน เขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำให้จิตสมุทรของเขามั่นคง จิตวิญญาณของเขาได้รับบาดเจ็บในระดับหนึ่ง และเขาจะต้องใช้เวลาประมาณครึ่งเดือน เพื่อกลับสู่สภาวะปกติ
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้
และขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่สนับสนุนค่ายาแก้ไอ
แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ